นะฮะ ถามปวุโสก็บอกโอ้เอาอยู่เอาอยู่แต่เพิ่มขึ้นทุกวันนะวันนะครับ มันติดปัญหาติดอุปสรรคตรงไหนมันจะได้แก้ไขกันได้ ครับ อ่ะเชิญนำเสนอ
ครับก็กราบเรียนท่านรองนะครับ การสร้างการรับรู้กับชุมชนการนี้นะครับ ก็จะ รู้เลยว่ามันจะเท่าไหร่นะครับอันนี้ขออนุญาตนำเรียน กับท่านประธานท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับลำดับต่อไปก็ขออนุญาตให้ทางผอ.โรงพยาบาลวังเหนือนะครับ ได้นำเสนอครับขอเรียนเชิญครับ
อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนที่ของจังหวัดพะเยาสองรายนะคะ โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆติดเชื้อผ่านการร่วมวงสังสรรค์แล้วก็สัมผัสร่วมบ้าน ก็มีการแพร่กระจายเชื้อต่อไปยังร่วมบ้านอีกทีนึงก็ทำให้เกิดการกระจายกระจายเชื้อออกเป็นวงกว้างมากขึ้นนะคะ ส่วนในกลุ่มที่สองเป็นของตำบลวังไทรคำที่เชื่อมโยงกับตำบลร่องเคาะหกหลังคาเรือน มีพบทั้งหมดสองหลังคาเรือนนะคะ ส่วนมีผู้ติดเชื้อแสดงอาการ สิบเจ็ด ราย ไม่แสดงอาการ สิบสอง รายค่ะ ตอนนี้มีผู้ป่วยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ราย ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเวชชารักษ์ทั้งหมด สิบเอ็ด ราย
ทั้งที่ปงถ้ำ วังไซคำ แล้วก็ที่ ร่องเคาะ เอ ที เค มันอาจจะบวกขึ้นมา ถ้า เอ ที เค บวก ก็ต้องไปพักที่หน้าถ้ำนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันที่ห้า จะครบกำหนดในการทำฟิล์มเอ็กซเรย์ครั้งที่สอง เป็นตำบลวังทอง ทรายคำ แล้วก็ร่องเคาะ
ที่บอกนี้เปิดได้ปะ คืออะไรเหรอ
ก็มา โอเค นี่ชุดของใครให้มาเนี่ย
สภา
มียา ไปเอาอยู่ไหม
ได้
เข้าอยู่ใช่ไหม เชิญนะสองบ้าน
แล้ววัดไปนอนในโบสถ์หรือนอนอะไร
สองคนเลยมาเลย
คนคนเอามานี่
บ้านก็รวมอยู่ที่เดียวครับ
เอามา แบ่งอาณาเขตกันเหรอ
ครับ อยู่ด้วยกันนี่แหละ อ๋อท่านประหลัด
นี่ยังไม่มีลูกค้าใช่ไหม เข้าทางไหนกันเนี่ยอ๋ออยู่ข้างในนึกว่าเอาไว้โบสถ์ หมอเข้าไปดูป่ะ มีงบอยู่นะ เดี๋ยวไปตรวจเดี๋ยวมันตกใจ
ตัวแรกเลยตัวแรก
เนี่ยนะ
เบาหวานสุ่มเสี่ยงไหมครับ
จีดจีดจีด
เนี่ยเนี่ย
พรุ่งนี้มาแล้วครับ
หมูหมูพรุ่งนี้นะครับ
น้ำไฟมีนะ
มีครบครับ
สบงสบู่
ตอนนี้เตรียมให้หมดแล้วครับทางอบตท่านดูแลอยู่
พรุ่งนี้ยังไม่ได้ใช้งานแน่นอน
หา
ไม่มีไม่มี
ดูนี่แหละน้องนายเก่งมากเลย
มีนะมีมีช่วงเวลาให้เราทำงานแล้ววัดไปวัดก่อนแล้ว
โอเค เป็นอย่างทำการหนังสือเนาะ โอเคแผ่นสองจุดก็คือถ้าได้มา
เขาขอสองจุดนะถ้ามันได้มาเขาก็แปลงหลัง
แต่แต่ต้องถึงแต่ละเพราะว่าเขาก็พยายามไปยุ่งยาก